ประตูบ้าน <laughs> เปิดประตูบ้านยามเช้า สวัสดีตอนเช้าทุกคน ดูดอกไม้บ้านเรา บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เมื่อคืนฝนตก ตอนเช้า สดชื่นมากเลย ว้าว ฟ้าใสทำอะไร ดู งามไหมอ่ะ มามีเอาดอกไม้ลง ข้างล่าง อันนี้ยังไม่ออกดอก แต่ก็สวย แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรนะ อันนี้ดอกดาวเรืองกับต้นตื่นสายใช่ไหม แต่ว่าสีเนี้ยไม่ มามีไม่รู้อะ มามีเรียกแต่ต้นเทียนอะ มันเป็นดอกมันจะรู้สึกมันจะเป็นแบบปลายแหลมๆสีชมพูเนาะ แต่นี่กลุ่มตื่นสาย ตื่นสายนี่สวยนะ วันนี้สวยมากเลย ดูสิ ไม่ มามีจะมีเซอร์ไพรส์ มามีจะโชว์อะไร เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกใช่ไหม แล้วก็ลูกนกอ่ะ รังนกเขาเนี่ย กลุ่มเนี้ย เห็นไหม เศษใบไม้เขานะ นี่ มีลูกอยู่6ตัว นี่ มีลูกอ่ะ ไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่า มามีเพิ่งให้อาหารไป แต่ไม่รู้เขาจะเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ลูกนกอะไรก็ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวจะมา ให้ ทุกคนได้ดูกัน ดู ชอบดอกไม้อะ มุมนี้สวย ชอบให้ทุกคนเห็นอะไรสวยๆนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นว่าสวยหรือเปล่านะ แต่มามีอะมามีชอบ มามีว่ามันสวยดี เนาะ <laughs> ดูคุณนาย ดูคุณนาย ดูสามารถได้กินน้ำ เอ๊ะ ไอตัวนั้นน่ะ ตัวไหนนะ พี่เหลือหรือเปล่า ไม่รู้ตัว นั่น เข้าไปกินมาลงแมลงข้างในสวนดอก